สวัสดีครับมาพบกับหรั่งนะครับ วันนี้ก็ จะพามาดูรถตู้กันบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นแนะนำช่องก่อนเนาะเป็นช่องใหม่เลย ช่องรถตู้มือสองนะครับ By หรั่งนะคัดเกรดเลยตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะพามาดูรถตู้นะครับ ถ้าช่องนี้นะก็จะพามาดูรถตู้ที่เป็น ไมล์น้อยๆเนาะไมล์น้อยๆสภาพดีๆ ใช้งานยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดูตัว Hiace นะครับ 3.0 GL เลย ราคาเพียง 685,000 บาทนะ ปี 2017 นะครับ เลขไมล์น้อยๆนะ เพียง 80,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เขาเรียกโม่งน้อยเปล่าไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นโม่งน้อยนะ เท่าที่สอบถามมานะ ถือว่าเป็นรุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งเลย กระจังหน้านะมาแบบโครเมียมนะครับ หน้าก็จะแบบ ออกหล่ออยู่แล้วเนาะโตโยต้าเนาะ กระจังหน้าสีโครเมียมนะครับ ไฟมาเป็นแบบ multi-reflector นะ ไฟแบบ multi-reflector แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะ ด้านข้างของกรอบเขานะครับ กระจกมองข้างนะจะมาเป็นแบบดำด้านนะ แต่ก็ยังดูดีนะครับ ยังใหม่อยู่นะ มือจับมาเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับนี่ แล้วก็ตัวยางนะเป็นยางปี 2021 นะครับนี่ ยางเป็นปี 2021 นะครับ ตัวยางนะขอบ 15 นะครับ ตัวนี้ยางขอบ 15 มาเป็นแบบล้อกระทะนะครับ อันนี้ก็ให้ทางเลือกลูกค้าเนาะเผื่อลูกค้าเอาไป ติดตั้งแบบอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็ตัว สีรถก็ออกเป็นสีขาวอยู่เลยนะขาวจั๊วๆอยู่เลยนะ พูดถึงรถมันยังใหม่อยู่เลยลูกค้ายังใหม่อยู่เลยครับ นี่เลขไมล์เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะไมล์ 80,000 โลเท่านั้นนะไมล์น้อยๆเลยนะครับ Hiace รุ่นนี้รุ่นหายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เกียร์ธรรมดาเนาะ นี่ เกียร์ธรรมดาปี 2017 ด้วยนะครับ นี่ คอนโซลยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับ คอนโซลยังใหม่อยู่เลย อันนี้มีการทำสปาเบื้องต้นบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้น 100% นะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมีการทำเพิ่มเติมให้ลูกค้า อีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก่อนรับรถเนาะอันนี้ก็มีล้างรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ตัว เซ็นเซอร์ถอยนะครับ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีทั้งหมด 4 จุด นี่ด้านหลังนะ ให้ดูรอยน็อตกันเนาะ นี่น็อตเดิมๆใสๆเลยไม่มีแกะนะครับ ด้านหลัง น็อตใสๆไม่มีแกะแน่นอนนะเมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับ นี่ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะ นี่ไม่มีแกะแน่นอนนะครับ นี่ สวยๆเลยลูกค้าสำหรับคันนี้นะ สวยๆเลย อันนี้ต้องแจ้งก่อนว่ายังไม่ได้มีการเก็บงานอะไรที่ 100% นะครับ ยังคง ประมาณ 70% เองนะครับ ในตอนที่รีวิวตอนนี้นะครับ ก็ด้านหลังก็จะมีโลโก้ตัว Hiace แจ้งเลย Toyota Hiace นะครับ ตัว GL นี่ ถือว่ายังสวยนะครับโดยรวมถือว่าสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนนะสีเสือสีเดิมไม่มี กับสีเลย นี่ครับ น็อตเนิร์ดเดิมหมดนะครับนี่ ให้ดูกันชัดๆนะ ให้ดูชัดๆนะครับ น็อตกิ๊บๆเลยนะครับนี่ ไม่มีแกะแน่นอนนะครับ เบาะเบอะแน่นๆตึงๆเลย นี่ ภายในให้ดูมุมกว้างนิดนึงนะครับนี่ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะเน้นเอาไปใช้งานผมเชียร์เลยคันนี้ ถือว่าใช้งานได้ยาวๆแน่นอน พาดูภายในนิดนึงนะครับ นี่เบาะแน่นๆตึงๆนะครับไมล์วิ่งน้อยด้วยนะครับ ไมล์เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะครับภายในก็จะยังใหม่อยู่นะยังกิ๊บๆอยู่เลยนะครับ นี่ พาดูมุมกว้างนิดนึงนะ นี่เห็นไหม สวยๆเลยนะครับหลังคา เนียนๆเลย เลขไมล์อย่างที่ให้เห็นเลยครับก็คือ 80,000 กิโลนะครับ นี่นั่งให้ดูด้วย ภายในประมาณนี้เลย นี่ ใหม่ๆเลยนะครับใหม่ๆเลยลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะคันนี้ ติดต่อเบอร์หรั่งได้เลย 0986276862 นะครับ 0986276862 หรือโทรมาหาหรั่งได้เลยนะถ้าสนใจคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูเครื่องยนต์นิดนึง นี่แต้มส่งแต้มสีโรงงานมาครบนะครับ นี่ไม่มีไขไม่มีแกะแน่นอนนะนี่ให้ดูน็อตกันจะๆเลยนะครับ นี่ให้ดูน็อตจะๆเลยนะนี่ แต้มสีโรงงานอยู่ครบนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลย นี่เครื่องเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า มีได้ที่นี่ที่เดียวนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์เรานะครับบริษัทเพชรยนต์เรา ตอนนี้อยู่ที่โกดัง3นะครับ โกดังเก็บรถนะขนาดใหญ่นี้รถตู้กำลังเข้ามาเรื่อยๆเลย ก็เดี๋ยวยกตัว Hiace รุ่นนี้เนาะให้ลูกค้าดูก่อน ว่า ไมล์น้อยปี 17 ราคาเพียง 685,000 บาท เราก็มีนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมพาดูหน้าเครื่องนิดนึงนะครับ นี่ ลินๆเลยนะให้ดูลินๆเลย นี่ หน้าเครื่องนะครับ หัวน็อตขาวใสกิ๊กๆเลย นี่ เมคอาร์ตอยู่ครบนะครับไม่มีชนแน่นอนนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ก็ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจรถรุ่นนี้นะติดต่อเบอร์หรั่งได้เลย 0986276862 นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องใหม่ของหรั่งด้วยนะ อันนี้เป็นช่องรถตู้คัดเกรดนะ By หรั่ง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับ